สิบสี ip, ่มดสูตรมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมายังภะคะวะสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิโคสังเขนะสัติยงปัญจามันเตหิพิโคสเตหิสภเหิวารหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสสุลิปติตาหุนติภะคะวันตังทัสสนายาพิโคสังขันจา อาทาโคจะตุนางสุทธาวสกายิการนางเทวนางเอตทโคเสียยัมโคปะควาสเกสุวิหารเตียนกบิลวัตุสมิงมหาวเนยมหาตาภิโคสังเกนะสาธิงปัญจามาเตหิภิโคสเตหิสเพหิวารหันเตเิทัสเหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยคุยเนสนิปติตาหูเตภะวันตังทัศนายภิโคสังขันจะ ยันนูนามยัมปีเยนภะคะวะเตนะปัสังกมยามะอุปสังคมิตวะภะคะวะโตสันติเกปาเจกคาทาปัสเสยามาเตียอัตโคตาเทวตาเสยธาปีนามะพระราภุริโสสมัญชิตังวาภาหังปาษารียปาษาริตังวาภาหังสมิเจยยเอวะเมวะสุทาวาเสโสเทเวสุอันตะ พระหิตะพระวัโตปตุระโตปตุระหังสัวอธะโคตาเทวตาพคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาทั้งสัเอกมันตังกิตะโคเอกาเทวตาพคะวัโตสันติเกมังคาทังอภาเสมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกายามหาสมมาคตา यङ्थकिता एव अपरचिता सङ्घन्ति अथकोऽपराथिवता भगवतो सन्ति के मङ्कासे तथापि कवो समाहंसुचितं तनौ सुकमकांसु साराथिवनितानि खित्वार्याणि रक्षन्ति पण्डिता ते อาตะโคอปาราเทวตาพคะวัโตสันติเกมังคาทังอภาสีเขตวาคีรังเขตวาปลีคังอินทาขีรังโอหันจามะเมชาเตจรันติสุขะสุทาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาเตีอาตะโคอปาราเทวตาพคะวัโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเจเกพุทธังสรณังคตาเสนเต ข้ามิสันติปายาภูมิงหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันเตเตอัตโคภคะวาพิคุอมันเตเสเยปุยนาพิขเวทัสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนเตตถาคตังทัศนายาพิขุสังขันจะเยปิเตพิขเวเฮสง Ati tamata nang arahanto samma samputa te sampi pakawanta nang e tabarama ye wa te wata sanipatita he sungsoya tapi manyahang e tarahi ye bitepi kawe nang arahanto samma samputa te sampi pakawanta nang e tabarama ye wa พวิสันติเสยยะถาปิไม่หังอิตรหิอาจิคิสามีภิกขเวเทวกายานังนโมนีจิตตยสามีภิกขเวเทวกายานังนุมนีเทศิสามีภิกขเวเทวกายานังนโมนีตั้งสุนาทาสาทุกังมาสิกโรธาภาสิสามีเตเอวัมพันเตติโคเตภิกขุปควโต ปัจจโสสุงภควายตถาวุจะสิโลกามโนกสามิยัตตาภูมาทัธาสิตาเยสิตาคิริฆาปรังปิหิตตาสมะหิตาอุทุสิงหวาสันลีนาโลมะหังสาภิสัมภูโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสันนัมนาวิลาภิโยปัญจะ सतेय तवावने कपिलवे तत्वमत तो सथा सवके सीरते सेवकया भी कंता ते विछाथ कवो ते चपम करो सुतवा पुछ स ते संपतुरुना अमनुषा नथ सनापेके सतमथ अथ सतरी

ภูมากาปีรวัตถวาที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสินโนมวัฒนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวะนางจะสหสหาหิมะวตายาคานานตาวนีนอยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโนโนมวัฒนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวะนางสาตาคีราติสหัสหายาคานานตาวนีโนอยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโน โมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวนางยุจเจเตโสราสสหัสายะคะนาณตาวนีโนยทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสีโนโมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายะคะนาณตาวนีโนยทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมนธรรมนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวนาง กุมภิโรราชาคหิโกเอกุลสนิเวสณังปิญโญนัสสัตตสหสสังยกานังปยิรูปัสสติกุมภิโรราชาคหิโกโสภคะสมิติงมนังโคริมนจติสร้างราชาตตระโสประสาสติกัณฑัพพานังอธิปติมหาราชายะสสิโสพุทธปิตัสสะปหะโว อินทนามามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยศสิโนมรธมามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังทักขีนันจ่าที่สร้างราชาวิรุณะโหตปภสสาสติภุมพันธนังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตะพิตดสะมหาวูอินทนามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยศสิโน มณฑมนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวนางปัจฉิมันจะาที่สร้างราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสศิโสบุตตาปิตสสะะหโวินทนามามหาภะไยที่มันโตชติมันโตนามันโตยัสสิโนโมณฑมนาภพิกามุงพิกูนางสมิติงวนางบุตารันจ่าที่สร้างราชากูเวโรตัปัสสะติ ยะขานังอธิปติมหาราชยะสสิโสปุตตาปิตาสภะหัวอินทนามามหาภะไยที่มันโตชุติมันโตนันันโตยะสัสโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติวะนางปุริมาทิสังขตารโททักขีเนนวิรุณะหโกปชิเมนวิรูปะโค บเวรูตรงทิสังจตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลามานาทังสุวรรณิกปิลวัตเวเตสัมมายาวินทัสาครัวันจานิกาสัถามายากุเตนทุเอกินเวเตนทุวิภูจะวิภูตัวสหจันทโนกามาเสโทจะกินนุขันทุนิคันทุจัปนาโทโอปามัญโยจะเทวะ สาตาูตัวมาตุลิจิตะเสโนจะคันทัพโณโรราชาชนาโนสะโพอาคูปัญจะสิโคเจวะตตมเพรูสุริยวัชชา,าเอเตจันเยจาราชาโนาคันทัพาสหาราชุภิโมธมานาพิกามุงพิกผูนางสมิติงวะนางอาาคูนาภาัสานาคาเวสารา sahata caka kampala sa tara ku baya ka sahaya tivi amuna tata aku nakaya sasin no irawan no, ca mahana ko sopa ka jena ka rache sahasaharan, saharan ti pake wisuta ca ku weha wana iti tesa นามังพระอภยันตานาคาราชาณมาเสีสุปันนาตเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังขิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสติอิทิมนโตยะสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวขาสาวิปจิติสุกิติจารหาราโทนมุกิสหสตันจาริปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสนัยหิตวะลิงเสนังราหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานีพัทันเตพิกูนังสมิติงวะนัง อาโปจัตเทวาปัทถวีจัตติโชวาโยตทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจาัสสะสหามิตากรุณากายิกาคูเทวายัสสิโนทัศเตทัศตากายสเพนานตวันิโนอิทธิมันโตชิติมันโตนนวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิงวานังเวณทูจัตเทวาสหาริจัสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวา จันทามาคูปุรักิตาสุริยสุปปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักตานิปุรักิตาวาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาสาวเสโทสกุปปคาปุรินทัโททัเสติทัสทากายาสเพนานตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัตสิโนโมรธรรมนาภิกกาวุงภิกขุนางสมิติงวนาง อาทาคูสหฮาภูเทวาจลรมาคิสิคาริวาริทกาจารุคาจารชาจ่าอุมาภูพานิพาสิโนวรุณาสหฮธรรมาจ่าอจุตาจานิชกาสุเลยยารุจิราคูอาคูวาสวานีสิโนทัสสีเตทัสสทากยาสัพเพนานาตวานีนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยะสสิโน โมทัมนาภิกามุงภิกขุลังสังขิวะนางสามานามหาสามานามโนสามานุสตมะคิธาปัุสิกาคูอาคูมโนปัุสิกาอัฏฐคูหะรโยเทวาเยจโรหิตวาสีโนปารักามหาปารักาคูเทวายสสีโนทัสเตทะสัทากายาสเพนานัตตะวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาอุโตยสสีโน มรทมนาพิกามุงพิกูนังสมิติงวานังสุกาการุมาหารุนาคูเทเวคานาสาสหาอุทาตะไครยะาปโมคาคูเทววิจักขนาสัถามตตาราคาชามิสกาจายัสีโนแตนยังอาคาปันโนโยทิสาอภิวาสตี သေတသ္သထသ္သာကာယဿပေနနတဝနီနောဣတိမံတောဣတိဝံတောနဝံတောယသ సిన ောမောန္ဓမနာပိကမုံဘိက္ခုနံသမိတိဝနံကေမိယတုသိတယမကထကကြယသ సిన ောသံပိတကာရမစေတ္တာဣတိနာမ च अस ဝနိမ္မာရတိနောအကဝတကူပရနိမိတာသေတေသ္သထသ္သာကာယဿပေနနတဝနီနောဣတိဝံတောဣတိဝံတော ปนวันโตยะสัสสีนวะโมหันทมานาภิกขามุงภิกขูานางสมิติงวานางะนังสัตติเทวานิกายาสัพเพนานาตตะวานีนนามันะวะเยนาขันชุ่งเยจันเยะสตธิสาสาฮาปวุทธาชาติมะกคีลังโอคาตินามานาสวังทักเกะทักเกโมค้าตรังนาคัง jantanwa asita ditang sukrama paramato japa iti ma to sahasrana kumaroti so jasaobaka semiting wanang sahasapama roka nang mahapama piti tate upapano chitti ma to pisma kaya yasa siso taseta isra kubajegas waswadino tesanca harito akarito pariwarito เทจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพรมเกมารเสนาพิกามีปัสสกันนะหะสมันทิยังอิหาคันนะหะถาพันธาถาราเคนาพันธมาทัวสมันตาบริวาริสรมะวุโมกจิจตาโกจินังอิเตตถามหาเสโนกันนะหเสนังอเปสัยเยปานินาตลมาหัจัสรังกตวานาเพรวังยะธา พระพุทธเจ้าเมโคธนยัตโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวะเตสังคุตโตอัสยังวะเสตัญจะสภังอภิญญายะวะวะกิตตวานะจักขุมาตะโตมันตะยิสัทธาสาวกเกสาสนิรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาสาภิกขโวเาส วิตรคชีปกาโมงเนสังโรมันปีนชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตาชัยยสัสินโอโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนีสุตาตตมงคลจักรวาลใหญ่สิริทิ่ตีมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาคุณญา Tika rasa, sapan tara yan iwa rana sama tasa pakawato raha sama samputasa, tawating samaha puri sa rakana nupawena asitaya, rupayan chana na nupawena, atu tara sa tamangkara nupawena sapan narang siya nupawena, ketumala nupawena, tasa parami ta nupawena tasa upapapa, upapa upapa. รมิตาโนภาเวนะทัสสะปรมัตถปาระมิตาโนภาเวนะสีระสมาธิปัญญาโนภาเวนะพุทธาโนภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภะชาโุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกรรมขานุภาเวนะ อัธสัมมาปติญาณุภาเวนะชะนะกินญาณุภาเวนะจตุสัจจะญาณุภาเวนะทัสสะพละญานุภาเวนะสัพพัญจุตญานุภาเวนะเมตตากรุณาบุติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพบริตตานุภาเวนะรัตนตาญาณาราณานุภาเวนะตุแห่งสัพพารคะโสกุปถัวะทุขะทมันสุปายาสาวินาสันต สัพพอันตรายาปียงวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตาวะสะทิชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพาอากาสะปะพะตะวะนะภูมิคังคาสมะคามหาสามุทธาอารักากาเวทตะเทวตาสทาตุเฮอนุราันตุ ภาวตุสาภะมังคารังักขันตุสาภเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัตตาโสตีพวันตุเตภาวตุสาภะมังคารังักขันตุสาภเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัตตาโสตีพวันตุเตภาวตุสาภะมังคารังักขันตุสาภเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสัตตาโสตีพวันตุเต guna Na Kaputanang papakah Haniwaraana perita sanupahna พระกถระตักถาอติตังนานวาขเมืยานาปติกังเขานาคตังยะทัตีตังมหินันตังอปัตัญจานาคตังปัจจุปนัญจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิทามะนุภารุหะเยอาเชวะกิจจะมาตัปังโกชัญญามรณะอังสเว nahino sangka rantena na mahasini macuna ewang wihari mata ping ahura tangwe pate ratu ti santo muni ti apin hapa cewe kana pata cara tamu mahi cara ngana tito pajati tamu mahi pajati ngana tito มราณธโมเมหิมารานังนาติโตสัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหิมาราภววินาภาวกรรมสโกมหิกรรมทายาทวกรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมปฏิสารโนยังกัมมังคฤสามิกัลยาณังวาปะปะกลงวาตัสสะทายาทวปวิสามีเอวังอัมเหหิอภินหาปัจเวกิตาพัง